นี่เฉพาะท่อก็น่าเลียแล้วอะ ปาดแม่ แล้วสวยสวยจริงๆครับ
อืม
ไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับตัวนี้ สวยชิบหาย
มาวันนี้เราจะมาครับผม มาพบกับพี่บาสนะครับแห่งณเมืองแปะ
แปะแปะเลยครับผม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาสอบถามครับหลังจากที่ขับตัวพันมา น่าจะเบื่อแล้วแหละผมว่าผมอยากให้รีวิวรถให้หน่อยสำหรับรุ่น650
ก็ เบื่อแต่ไม่มีตังค์เปลี่ยน
จะไม่ <laughs> สำหรับรุ่น650 R CB แล้วก็ CB 650R อ่ะรีวิวสไตล์เสียบัส
ใจผม ไม่รู้ว่าเหมือน
เอา
คือเหมือนตัวนี้เขาก็แต่งมาแล้วไงเป็นตัวที่วิงแต่งขายเนาะ
อ่า ครับ
กระจกต้องถามเอากับเซลล์อ่ะ
ครับผม
น่าจะคืออยู่แหละรู้ว่าอยู่แต่ในนี้มันมาพร้อมของแต่งแล้วใช่ไหม
อ่า อ่า
สเปคก็อย่างที่อ่านหาอ่านใน Google ได้ทั่วไปครับ649 cc ใช่ไหม4สูบเรียง
อ่า
เนาะระบายความร้อนด้วยน้ำ
สำหรับรุ่นนี้
ใช่ครับ
พี่บัสว่ายังไงอะ
ผมว่า
เหมาะไหม
เอาส่วนตัวเนาะไม่เกี่ยวกับว่าเราอยู่ที่ไหนนะ
อ่า อ่าฮะ
ชอบ แต่มันแบบมันติดลูกกักอะ
โอ้ติด
เนาะ
อยู่ตรงเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ จริงไอเรื่องช่องโล่งๆตรงเนี้ยทำรับได้เนาะที่ว่าแบบชะโงกหน้าจะเอหากันได้เนี่ย
อืม อ่าฮะ
ช่องนี้รับได้แต่เนี่ยตรงเนี้ยจริงๆนิดเดียวจริงๆถ้ามันเป็นท้ายแบบสปอร์ตเลยมันก็ จบ
อือฮึ
แต่รวมๆแล้วมันก็เป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าขี่มากในราคาที่จับต้องได้แหละ ในความรู้สึกผมเนาะ
ก็สำหรับ คนที่กำลัง หาบิ๊กไบค์หรือว่าสนใจคำว่าบิ๊กไบค์อ่ะผมว่าน่า
สนใจ ครับ ใช่เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีมาก
ใช่ไหมอืม
เพราะผมก็เริ่มจาก650เหมือนกันแต่ไม่ใช่ R เป็น F
ใน feel การขี่ก็ได้อยู่นะผมว่า
ก็ยังผมยังมีความรู้สึกว่าพอขึ้นไปเนี่ยมันยังไม่ sport replica นะ
อือฮึ
เพราะถ้า sport replica มันก็จะอยู่ feel นี้
อันนี้แต่ถังทำมานี่
มันยังออกกึ่ง
ถังมาหนีบขาพอดีไหม
ก็พอดีนะแต่ผมเตี้ย
ได้ไหม ถ้าเข้าโค้งเหมาะไหมรุ่นนี้
ได้ครับได้
ถ้าลงสนาม
แจ๋วเลย มันเกาะอยู่ ใส่เป็นกันลื่นข้างถังนิดนึงก็ช่วยให้แบบ
อือฮึ
เวลาโหนเวลาอะไรมันก็จะมั่นใจขึ้น ผมว่าโอเคอ่ะ
สำหรับสาย racing ก็รุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ใช่ไหมครับ
น่าสนใจเป็นตัวเริ่มต้นที่น่าสนใจแล้วเอาไปทำต่อได้ด้วย
เอาไปทำอะไรครับ
ผมชอบตรงที่มัน ตัวเกียร์ครับ มันมีปลั๊กรอสำหรับใส่ quickshift ให้ด้วย
อืม
คือเราสามารถเติมเพิ่มได้โดยที่ไม่ต้องไปแปลงอะไรเลย ผมว่า feel มันดีนะ
แต่ติดนิดเดียว
ใช่ นิดเดียวจริงๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมที่ผมเห็นเขาไปทำนะ
อ่า
ทำให้มันเป็นสปอร์ตซึ่งมันทำได้แหละ
ทำ
งาน
เหมือนตูดมดใช่ไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับ เห็นทำออกมาเพียบเลยแล้วไม่แพงด้วยนะพี่แต่ประเด็นคือมันต้องมาทำไง
อืม ใช่
แต่อย่างว่าเนาะมันให้มาสุดเลยมันก็ไปต่อไม่ได้อีก
แล้วสำหรับรุ่นนี้ล่ะผมว่าลงตัวเหมือนกันนะเพราะว่าหนึ่งหน้ามันจะสั้น
ใช่ใช่ครับ โอ้เป็นรถที่
ใช่ไหมหน้ามันสั้นแล้วก็หลังพอหลังเป็นทรง มันเหมือนมันรับกันอ่ะ
ใช่เป็นตัวที่ขี่ในเมืองน่าจะแจ๋วเลยแหละ
หลังมันจะรับกัน
น่าจะคล่องตัวมากเลย อันนี้ก็น่าจะเป็น นี่ก็คงไม่น่าจะตีคือถึงขั้นติดกันลายถัง มาให้ก็เป็นตัวที่แต่งขาย
อืม
แต่อย่างว่าตัวพวกนี้ก็ถอดกระจกก็ไม่สวยอีกอะ
ต้องเน้นใส่ใช่ไหม
ในความรู้สึกผมนะ
ต้องมีชิวหน้าไหมรุ่นนี้
เครื่องเหมือนกัน
น่าจะต้องใส่ชิวหน้าด้วยเนาะ
อะไรนะฮะ ก็ อย่างแบบนี้ผมว่าดีแล้วความรู้สึกส่วนตัวนะครับพี่ แบบนี้ผมว่าก็โอเคแล้วอะ คือช่วง มุมของคนขับเนาะ มันก็เห็นตั้งแต่ครึ่งถัง ยาวไปจนถึงหน้าปัด
อ่าฮะ
ตรงนี้ผมว่าสวยแล้วอะ
มันจะ
คือเราเวลาเราขี่เราคงไม่ไปขี่อย่างนี้มั้ง <laughs> ใช่ไหมผมว่าเนี่ยมันคือ ระยะสายตารูปลักษณ์ที่พอดีแล้ว
อื ม feeling การนั่งก็โอเค
โอ้ยสบายเลยครับตัวเนี้ยไปไหนไกลๆก็ เมื่อยน้อยกว่าตัวนั้นหน่อย
อืม
นะ แต่ว่ามันก็ ตัวนั้นก็ไม่เมื่อยแหละจริงๆถ้านั่งให้ถูกและที่ position มันก็จะไม่เมื่อย เนาะ มันก็ต่างกันนิดหน่อยของสองรุ่น แต่แจ๋วเลยอะ ถ้ามีตังค์ผมก็คงซื้อแหละแต่มันไม่มีตังค์ไง
ถ้าตัวเลือกให้สองคันเนี้ย โอ้โหบาสสายซิ่ง
<laughs>
<laughs> สายสนาม
ไม่ ผมสำหรับผมเองไงผมเป็นคนที่ ได้รับบาดเจ็บที่หลังมา
อ๋อ
มันก็อาจจะต้องแบบหย่อนตัวลงไปหน่อยจะมานั่งตรงๆจริงๆตลอดเวลาก็จะเจ็บแล้วมันก็ไปได้ไม่ไกลไงครับ
อืม
จริงๆถ้าถามว่าตัวเองชอบอะไรผมชอบ touring นะแต่ขี่ไม่ได้
ไอ้ตัวไหนเอาไปดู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 ครับ
มันก็ไม่มี touring จ๋าแหละคันนั้น มันก็เป็น มันก็ไม่ touring จ๋าโอ้นี่นู่น
เฮ้ย นั่นเลย
มีพวกตระกูล500แต่ก็เล็กไปไง ถ้าถามว่าเอาจบก็เนี่ยจบ เนาะ Adventure Sport รหัสเป็น CRF พวกนี้ดีอย่างหนึ่งพี่
นี่ยังไง
คือไม่ต้องติดไฟแดงไง
ทำไมอ่ะ
ปีนขึ้นฟุตบาทอยู่เทิร์น <laughs> หยอกหยอกหยอกอย่าไปหาทำตำรวจจับว่า แต่โช้คมันนุ่มมากอ่ะ เนี่ย
อืม กดนิดเดียวลงเลยเนาะอู้นิ้วเดียวยังกดลงอ่ะ เฮ้ย นิ้วเดียวกดลง
แต่จริงๆอ่ะพี่รหัสมันเป็น CRF อ่ะมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือวิบากจริงๆอ่ะ
อืม วิบากในวิบากชีวิตเนาะ <laughs> ที่ต้องหาเงินผ่อน
ใช่ ซื้อมาปุ๊บจะวิบาก วิบากแล้วก็วิบากไม่ใช่อะครับ มันก็เลือกรถตามกำลังที่เราไหวอะเนาะ
อ่า
เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ เขาพูดว่าอะไรนะของเล่นคนมีตังค์เหรอ
อื
จริงๆผมว่าไม่ใช่นะ
ม ใช่ไหม
คือมันก็คือพาหนะแหละครับ อยู่ที่ว่าเราจะใช้งานมันยังไงมากกว่า
อืม เนาะ มันไม่ได้ซื้อมาเพื่อโก้หรูอย่างเดียวใช่ไหม
คือ รถมันก็มีไม่ขี่ <laughs> เอามาขิงใส่กัน
ไม่มีใครจูงไปตลาดหรอ
ใช่ใช่อันนี้จริง ถ้าจูงในตลาดมีผมทำ น้ำมันหมด
มีรุ่นไหนอีกครับรุ่นแล้วต่อนู้นเลยครับผม โอ้โหผมปรมาจารย์มาเราต้องให้ได้ทุกรุ่น
กำลังมาจากผมแทบไม่รู้อะไรเลยเนี่ยพี่
เอา600 600ก่อน600ก่อนอ่ะเป็นยังไงรุ่นนี้
โอ้โห นี่ใหม่ๆนี่ต้องถามเซลล์เลย
อ๋อ
ไอ้นี่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาบ้าถามเลยงั้นน่ะถามแทนผม
นั่งเสียตังค์ไหม
นั่งตอนนี้ไม่เสียครับ
รอที่ไหน
ได้ครับแต่ถ้ามัน นี่อาจจะมีครับ
คือจริงๆอ่ะ feel มันดีมากเลยพี่แค่ลงมานั่งอ่ะ บอกว่านั่นนี่ครั้งแรกเลยที่ผมขึ้นนั่งตัว600 RR
อ่าฮะ
มันใหญ่กว่านี้อีก
ใช่ไหม
เดี๋ยวเราค่อยไปต่อตัวนู้นเอาตัวนี้ก่อน
ใช่ อ่ะมาพูด
ทำไมมันใหญ่ยังอ่ะ
มันอวบครับมันอวบ
อ่ะ
เนี่ย มันโอ้โห อึ้งเลย
เนาะ
ใช่ว่าอวบหุ่นดี
ใช่ เนี่ย ช่วงนี้อวบมากเลย
อวบด้วย
นี่ ถ้าไม่รู้นี่ต้องคือแบบฉีดสเตียรอยด์เพิ่มกล้ามเลยเนี่ย
ฉีดเหมือนฉีดตูด
แล้วไปนั่ง650แล้วมานั่งตัวนี้ บอกเลยคนละเรื่องเลย
feel ดีนะพี่ feel ดี
feel ดีมาก
feel ดี
นี่จริงๆเลย
ไหนลองหมอบให้นะ
เนี่ยโอ้แล้วว้าวรับคางเลย
เฮ้ย โอ้โห
นี่นะออก12เปิดไป1แล้ว กลัวหน้ามันเลยกลัวหน้ามันเหินมันกดลงมาอีก เฮ้ยแต่ feel ดีมากเลยเนี่ย
ผมออก10ไป11มีเหินนิดหน่อย
ดู
ว่ากันสะบัดเอาอยู่
อ๋อตัวนี้มาพร้อมกันสะบัดด้วย
ใช่ครับกันสะบัด
เฮ้ยมันเท่มากเลยนะ
มันเหมือนมันเอาตัวพันตัวที่แล้วอะมาใส่เยอะเลยนะหนึ่ง
ประมาณนั้นครับ
เนี่ยจอเหมือนกัน
แดชบอร์ดเดียวกันพี่
ใช่
ได้บอร์ดเดียวกันแล้วก็กันสะบัดด้วยเนาะ
กระสะบัดไฟฟ้า
เหมือนสตาร์
น่าจะตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกับที่ไอตัว2 1 2 3 S ตัวเดียวกันไหม
ไม่แน่ใจ
ใช่เลยคิดว่าใช่แต่ต้องใช่แน่ๆ
มันเป็นอะไรที่พูดยาก เดี๋ยวไปเปิดตำราแล้วมาแก้
เดี๋ยว
โบบาไป อุ้ยแต่ feel มันดีมากเลยนะ ไม่มี quickshift ใช่ไหมตัวนี้
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
ตอนนี้ยังแต่ว่าก็ไม่แน่ใช่ไหม
quickshift มีให้ซื้อเพิ่มครับ
อ่า
อ๋อ ก็ยังว่าแหละ
มีปลั๊กพร้อมเสียบ
จุดเด่นจุดเด่นจุดเด่น โอ้โห
ท่อตูด เป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้จริงๆ
โมโตจีพีชัด
นี่เฉพาะท่อก็น่าเลียแล้วอะ
ปาดแน่
มันสวยสวยจริงๆครับ นี่ได้ลูกๆคำๆแบบใกล้ชิดอย่างนี้ครั้งแรกเลยเนี่ย เพราะปกติเรา มาบ่อยแต่ว่าเราไม่ค่อยกล้าเล่น
ๆแต่ดูมันอวบดีเนาะหลัง
ใช่
ท้ายยังใหญ่กว่าอีก
มันบึกบึนมากเลยอะ
อืม
สำหรับคนชอบสไตล์นี้แล้ว
นิยามมันคือ
อืม
CBR 600 ปี 14 แล้วก็เอา อะไรของตัว CBR 1000 ปี 19 มายัดใส่
ปี14ที่มีเทคโนโลยีใหม่เข้ามา
ประมาณนั้น
รุ่นอัปเกรด เรียก All New ได้ไหม
เออเออ
น่าจะได้นะผมว่า
<laughs> น่าจะได้แต่ไม่กล้าพูดเต็มปาก
เนาะเพราะว่าท้ายมันเหมือนตัวเก่าแต่ว่าหน้ามันก็ออกจะแตกต่าง
มี winglet ด้วย
ใช่มาพร้อมครีบด้วย บางคนบอกติดอันนี้ก็จะบินได้ บินไง
แล้ว
แต่มันเท่
หม้อน้ำก็ใหญ่อยู่
เท่าของพวกเราแหละพี่ผมว่า
โอ้ใหญ่ น่าจะใหญ่
คือพูดง่ายๆรถพวกเรามาอยู่ในเนี้ย
มันคือ
แต่แฮนด์มันบีบหน่อยเนาะ แฮนด์มันหุบหน่อย
นี่ที่เด็ดคือตัวนี้
เอออ๋อ
อันนี้ไม่ใช่โหลดใช่ไหมไม่ใช่
เพื่อ
เผื่อ
โหลด
อันนี้
ว่า
ใช่ไหม
standard ครับเผื่อลูกค้าอยากจะไป up ไซยางเพิ่ม
อืม สวยเลย
up ไซยางเพิ่มอาจจะเป็นตอนนี้มันให้มาเป็น180
อ่า
อาจจะ up เป็น190แล้วทีนี้เราก็ up โช้คเพิ่มเพื่อให้ gyro มันไม่เพี้ยน เดี๋ยวมีปัญหาเรื่องคลิกชิดตามหลังอีก
อย่าแดกดันไม่เอา
อย่าแดกดัน
อ่ะต่อไปรุ่นนี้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 
เดี๋ยวแป๊บนึงผมมีข้อข้องใจมาก
อ๋อยังเหรอ <laughs> โอ้มีของผมเลย
ปกติเรา up size ยางได้หนึ่งไซส์ถูกไหม
ใช่ครับ
ติดรถมา108 up ได้109ตัวนี้ up ได้เท่าไหร่
เหมือนกันครับเพราะ มันราคามันไม่ได้ใหญ่ขึ้น
up มาได้อีกไซส์หนึ่ง
up ได้ไซส์หนึ่ง
มาตรฐานมาตรฐาน